วันนี้เป็นวันที่ 2 ของปฏิบัติการบำเพ็ญเพียรของกลุ่มกปปส
ค่ะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้เริ่มไปชุมนุมที่สถานีโทรทัศน์ฟรีทีวี 5 แห่ง แล้วก็ไปตั้งเวทีที่ทำเนียบรัฐบาล แล้วก็อาคารรัฐสภา
ค่ะ
ส่วนวันนี้กลุ่มนปช ก็ชุมนุมจัดเวทีคู่ขนาน
ใช่ค่ะที่ถนนอักษะเป็นครั้งที่2แล้วนะคะก็มีกลุ่มมวลชนกลุ่มผู้ชุมนุมของคนเสื้อแดงกลุ่มนปชนั้นไปที่ถนนอักษะนะคะและเมื่อประมาณสัก 17 นาฬิกาที่ผ่านมาก็มีท่าทีสำคัญออกมาจากกลุ่มกปปส.คุณสุเทพเทือกสุบรรณแถลงนะคะเพื่อที่จะให้มีการเสนอนะคะประธานวุฒิสภาเร่งเสนอนายกรัฐมนตรีคนใหม่ค่ะ
ครับ ครับ ครับทางออกของคุณสุเทพที่มีการเสนอไปตอน 4 โมงตรงนะครับมีการแถลงที่ทำเนียบกับทางออกของประเทศคุณสุเทพบอกว่าขณะนี้ไม่มีรัฐบาลรักษาการขณะที่รองนายกรัฐมนตรีรักษาการและก็คณะรัฐมนตรีรักษาการไม่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้หลังจากที่มีการเคลื่อนไหวของมวลชนจนทำให้มีการขับไล่รัฐบาลไปได้คุณสุเทพก็เลยบอกว่าทางออกที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดหลังจากที่มีการเลือกประธานวุฒิสภาไปเมื่อวานนี้ก็เลยเสนอให้องค์กรทางนิติบัญญัติที่เหลืออยู่ในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นประธานวุฒิสภาประธานศาลฎีกาประธานศาลรัฐธรรมนูญประธานศาลปกครองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งให้มีการนัดประชุมกันในการหานายกรัฐมนตรีคนใหม่ทันทีนะครับส่วนการเคลื่อนไหวของกลุ่มกปปส.ก็จะชุมนุมโดยสงบสันติต่อไปจนกว่าจะมีนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีชุดใหม่มาบริหารประเทศตามแนวทางปฏิรูปแล้วก็เจตนารมณ์ของประชาชนนะครับซึ่งคุณสุเทพบอกว่า หลังจากนี้ก็จะนำตัวแทนของกลุ่มกปปส.ทำหนังสือถึงประธานวุฒิสภาประธานศาลฎีกาประธานศาลรัฐธรรมนูญนะครับรวมไปถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้วยืนยันว่าทุกฝ่ายเนี่ยน่าจะเข้ามาร่วมหารือแล้วก็หาทางออกร่วมกันรวมไปถึงกลุ่มคนเสื้อแดงด้วยน่าจะเปิดใจกว้างในการทำงานเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินฟังเสียงคุณสุเทพครับ
การรัฐมนตรีเท่านั้น สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนชาวไทย ผู้รักชาติรักแผ่นดินที่เคารพรักทุกท่านครับ การต่อสู้ของมวลมหาประชาชน ในช่วง6 เดือนเศษที่ผ่านมา ได้ทำให้ระบอบทักษิณ ล่มสลายลงตามลำดับ และด้วยความทุจริตช่อฉน ประกอบกับพฤติกรรมแทรกแซงกระบวนการนิติบัญญัติ กระบวนการยุติธรรม รวมทั้ง การใช้สมุนอันธพาล คุกคามข่มขู่องค์กรอิสระ ตุลาการ ผู้พิพากษา สื่อมวลชน และประชาชน ของฝ่ายระบอบทักษิณ ทำให้ ประชาชนไม่สามารถอดทนได้อีกต่อไป ในที่สุด เมื่อศาลรัฐธรรมนูญ และคณะกรรมการปปช.ได้วินิจฉัย ชี้มูลความผิด ยิ่งลักษณ์ชินวัตรและคณะรัฐมนตรี จนต้องสิ้นสภาพลง ทำให้ประเทศไทยในขณะนี้ อยู่ในสภาพ ไม่มีรัฐบาลบริหารประเทศอีกต่อไป เพราะประเทศไทยขณะนี้ ไม่มีนายกรัฐมนตรี หรือนายกรัฐมนตรีรักษาการ คงมีแต่รักษาการรองนายกรัฐมนตรี และรักษาการรัฐมนตรีเท่านั้น รักษาการรองนายกรัฐมนตรี ไม่มีศักดิ์ไม่มีฐานะ ที่จะเป็นหัวหน้าคณะรัฐบาล ไม่สามารถใช้อำนาจของนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้ารัฐบาลได้ ประเทศไทยในขณะนี้ จึงไม่มีนายกรัฐมนตรีหรือผู้ที่จะปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยได้โดยชอบด้วยกฎหมาย ในกรณีที่นายกรัฐมนตรีต้องสิ้นสภาพเช่นนี้ หากเป็นยามปกติ สภาผู้แทนราษฎร ก็จะทำหน้าที่ เลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ทันที แต่โดยที่ขณะนี้ ไม่มีสภาผู้แทนราษฎร วุฒิสภา จึงเป็นองค์กรทางนิติบัญญัติองค์กรเดียวที่เหลืออยู่ มวลมหาประชาชน จึงขอเรียกร้องวิงวอนให้ประธานวุฒิสภา รีบปรึกษาหารือประธานศาลฎีกา ประธานศาลรัฐธรรมนูญ ประธานศาลปกครองสูงสุด และประธานคณะกรรมการกกต.
ดำเนินการให้มีนายกรัฐมนตรีคนใหม่โดยทันที ทั้งนี้ มวลมหาประชาชน จะยังคงชุมนุม ด้วยความสงบสันติต่อไป จนกว่าจะมีนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี มาบริหารประเทศ ทำการปฏิรูปประเทศตามเจตนารมณ์ของมวลมหาประชาชน ในฐานะตัวแทนของมวลมหาประชาชน กระผมได้ทำหนังสือ ถึงท่านประธานวุฒิสภา ท่านประธานศาลฎีกา ท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญ ท่านประธานศาลปกครองสูงสุด และท่านประธานคณะกรรมการกกต.เรียบร้อยแล้ว ผมขอยืนยันว่า มวลมหาประชาชนทั้งหลาย ล้วนมีความรักชาติ รักแผ่นดิน ปรารถนาที่จะเห็นบ้านเมืองนี้มีความสงบร่มเย็น มีการปฏิรูปประเทศ เพื่ออนาคตที่ดีของลูกหลานไทยทุกคน ผมขอใช้โอกาสนี้ เรียกร้อง ให้ทุกฝ่าย ทุกองค์กร รวมทั้งพี่น้องมวลชนคนเสื้อแดง ได้โปรดร่วมมือร่วมใจกัน ทำงานเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน อันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราทุกคน ขอขอบคุณครับ
ค่ะก็เป็นการแถลงข่าวของคุณสุเทพที่ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีนะคะแถลงข่าวผ่านฟรีทีวีค่ะ
ครับ ครับ